คุณพ่อของลูก ท่านเป็นคนรักครอบครัวมาก ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข เป็นคนใจกว้าง ท่านมีอาชีพทำนา ควบคู่กับการรับจ้างเล่นดนตรีไทย มักจะนำวงดนตรีไทยไปแสดงในงานต่างๆโดยเฉพาะงานศพ ไทยโอเปร่า ปีพ.ศ. 2506 คุณพ่อก็ได้สร้างบ้านหลังที่ลูกอยู่ปัจจุบันนี้นะ เป็นบ้าน2 ชั้น ที่มีขนาดใหญ่ หลังปลูกเสร็จ อยู่ได้2 ปี คุณพ่อก็ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งในลำไส้ พอท่านทราบเป็นมะเร็งในลำไส้ก็รู้ว่าไม่รอดแน่แล้ว เพราะญาติของคุณพ่อทุกคนที่ตายไป ตั้งแต่คุณย่าพี่ๆน้องๆล้วนแต่ตายด้วยโรคมะเร็งทั้งสิ้น ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งมดลูก ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นมะเร็งลำไส้ ไม่มีใครอายุยืนสักคน คุณพ่อป่วยอยู่2 ปี เข้าโรงพยาบาล2 ครั้งได้รับการผ่าตัด3 ครั้ง อาการทรุดลงเรื่อยๆ ท่านจึงได้ขอหมอ ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็คิดว่าอยู่ไปก็จะทำให้หมดเงินมาก ฐานะก็ยากจน จึงตัดสินใจ ดื่มยาฆ่าแมลง จบชีวิตประมาณ 1:00 นในเดือนมิถุนายน 2511 รวมอายุได้ 45 ปี คืนที่คุณพ่อเสียชีวิตนั้น น้าชายได้ยินเสียงคุณพ่อไปเรียกที่บ้าน ส่วนศพคืนที่สอง สวดศพคืนที่สอง ตอน 2 ทุ่ม เพื่อนบ้านที่ท่านคุ้นเคยก็ได้ยินเสียงคุณพ่อเรียกอยู่หลายคำได้ยินกันทั้งบ้าน มีพยานยืนยัน หลังจากนั้น7 วันเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ลูกกับพี่สาวคนที่3ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก เกือบ5 นาที ผ่านมาอีกเดือนกว่าวันหนึ่งขณะที่คุณยายกำลังจะนำควายไปกินน้ำที่บ่อ ได้หันไปเห็นผู้ชายใส่ชุดขาว ไม่มีหัว โหนก้านมะพร้าวแห้งอยู่ รูปร่างลักษณะก็มองออกว่าเป็นคุณพ่อ แม้ไม่มีหัว จากนั้นก้านมะพร้าวก็หลุดร่วงลงมาพร้อมๆกับร่างนั้น แล้วก็ค่อยๆจางหายไป ตั้งแต่นั้นมาหลังเที่ยงคืนไปแล้ว สมาชิกในครอบครัว มักจะได้ยินเสียงเช่นเสียง จุปาก เสียงตอกตะปู ตรงท่าน้ำ เสียงเดินขึ้นลงบนบ้าน เสียงเคาะประตูปลุกให้ตื่น บางทีก็เดินบนหลังคาบ้าน ซึ่งเป็นสังกะสี โอ้อีกเยอะแยะ เสียงที่ได้ยินบ่อยมากก็คือ เสียงสันนิษฐานที่เสียงอะไร ผิวปาก เสียงจุจุเสียงเดิน เสียงเคาะประตู ได้ยินมาจนถึงปัจจุบันนี้ ระยะหลังกลัวจะไม่ได้ยินจึงเคาะดังแรงกว่าเดิม ต่อมาสามีลูกจึงได้ตัดสินใจรื้อฝากั้นห้องชั้นบนออกจนหมด กลายเป็นห้องโล่งเพื่อทำเป็นห้องพระ แล้วก็ได้พาสมาชิกในครอบครัวลงมาอยู่ชั้นล่างจนหมด คือทำห้องโล่งจะได้ไม่มีประตูไว้เคาะไง เสียงเคาะประตูหมดไป ช่วงกลางวันลูกมักจะได้ยินเสียงอาบน้ำแทน และก็เสียงเดินอยู่ชั้นบนเป็นประจำ ลูกชายแฝดทั้งสองเคยได้ยินเสียงชั้นบน กำลังขับร้องและบรรเลงดนตรีไทยกลางดึก โรแมนติกทีเดียว นานประมาณ15 นาที ก็พอที่จะเชื่อได้ว่าหูไม่ฝาด เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สามีลูก ได้พาลูกชายทั้ง3 คนขึ้นไปสวดมนต์ที่ชั้นบน ที่โต๊ะหมู่บูชา จะมีกระจกตั้งอยู่เอาละตอนนี้แหละ ขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่นั้น แฝดคนน้อง ได้มองไปที่กระจก ก็เห็น ผู้หญิงใส่ชุดดำ หญิงสาวชุดดำผมยาว ยืนหันหลังให้ตรงบันได เห็นครึ่งตัว คือกระจกฉายเห็นแค่ครึ่งบน ครึ่งล่างไม่เห็น แต่พอหันไปมองก็ไม่มีอะไร ก็หันกลับมามองที่กระจกใหม่อีกทีหนึ่ง ก็เห็นเหมือนเดิม บ้านหลังนี้จากหลังจากพ่อตายก็ได้มีสินแสและนักโหราศาสตร์ที่เชี่ยวชาญ ในการดูหลักฮวงจุ้ย หลายท่านมาดู ต่างก็พูดเหมือนกันว่าที่ตรงนี้เป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณสัมภเวสี และสิ่งเร้นลับทั้งหลายไม่เหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่ ให้รื้อออกไปซะ พี่สะใภ้ของลูกหลังจากที่พี่ชายพามาอยู่ที่บ้านของลูกเมื่อปี 2530 อยู่ได้ไม่นาน พี่ชายก็ขอเลิก และไปมีภรรยาใหม่ เพราะพี่สะใภ้อายุมากกว่าหลายปี พี่สะใภ้อายุมากกว่าหลายปีและไม่ได้รวยอย่างที่พี่ชายเข้าใจ สร้างความแค้นให้กับพี่สะใภ้มาก เวลาประสบทุกข์หรือมีเรื่องกดดันก็จะไปลงที่พี่ชายของลูกว่าเป็นต้นเหตุให้เขาต้องเป็นแบบนี้ จะด่าว่าสาปแช่งพี่ชายมาตลอด แต่จริงๆแล้วพี่สะใภ้น่ะพื้นฐานแล้วเป็นคนจิตใจดี แต่เพราะพี่ชายของลูกทำให้เขาจิตใจเสียหมด เธอไม่เชื่อสิ่งเร้นลับ ในเดือนพฤษภาคม 2545 พี่สะใภ้ก็เลยได้เดิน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 ตกท่อ <laughs> หัวเข่าถูกกระแทกจนกระดูกร้าว บวมมากมีเลือดคั่งข้างใน ไม่สามารถเดินได้เหมือนคนปกติต้องใช้ walker ช่วย ต่อมามีอาการไอปวดท้องมีไข้ และมีตุ่ม ขึ้นเต็มตัว เหมือนคนเป็นโรคเอดส์ ลักษณะของตุ่มไม่มีเลือด ไม่มีหนองไม่เจ็บไม่คันแต่ไม่หาย ช่วงที่ป่วยมักมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่างเช่น <laughs> พี่สะใภ้ได้กลิ่นเหม็นมาก เหม็นเหม็นเหม็นทั้งวันเกือบทั้งวัน ได้กลิ่นอยู่คนเดียว เห็นผู้ชายนุ่งกางเกงขาสั้น ไม่ใส่เสื้อมีผ้าคาดเอว มายืนเท้าสะเอวมองจ้องพี่สะใภ้อยู่ข้างเตียง ถามใครก็ไม่มีใครรู้จัก ตอนที่ปวดท้องมากหมอคลำท้องดูก็พบที่ท้องมีก้อนขวางเป็นลำยาว พอเอ็กซเรย์ดูก็ไม่มีอะไร จนหมอเองก็แปลกใจ จากคนรูปร่างอ้วน ก็กลับกลายมาเป็นคน แก่ ร่างเล็กผอมดำไม่มีราศี และมีพฤติกรรมแปลกๆเช่นสามารถดื่มน้ำร้อนๆหมดเป็นกระติก ดื่มเดี๋ยวนั้นเลยนะ โดยที่ปากไม่พองเลย <laughs> มังคุดเต็ม สามารถรับประทานหมดภายใน2 มื้อ มังคุดเต็มอะไร เต็มเข่ง เต็มตะกร้า เต็มกระสอบปุ๋ย สามารถรับประทานหมดภายใน2 มื้อ เรียกร้องอยากจะทานแต่มังคุด <laughs> มีหมอดูหลายท่าน มีหมอดูแลท่านบอกว่าโดนเจ้าที่ <laughs> ผลักตกท่อ เขาตามมาติดๆขอเข้ามาเขาก็ไม่ยอมยกโทษให้ ช่วงที่ป่วยมีผีมาเข้าพี่สะใภ้2 ครั้ง พูดสำเนียงจีน บอกเขาชื่ออากงแชร์ เขาโกรธพี่สะใภ้ เพราะตั้งแต่อยู่มาดูความโกรธของอากงแชร์นะ เพราะตั้งแต่อยู่มา10 กว่าปีเนี่ยไม่เคยไปไหว้เลย ไม่เคยความเคารพเขาเลย แค่นี้ก็โกรธละ จุดธูปเสร็จก็ปักเลย ไม่เคยพูดอะไรกับเขาเลย ซึ่งพี่สะใภ้ก็ได้ทำเช่นนั้นจริงๆ เขาบอกว่า ให้เอาหัวหมู เลือกซะด้วยนะ ผลไม้ทั้งห้าและน้ำ ไปเซ่นไหว้เขาที่จอมปลวก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ100 เมตรกว่าๆอยู่ในที่ดินของพี่สาวคนโต และบอกว่าลูกเขยของลูกได้ไปไหว้เขาเป็นประจำ ลูกเขยก็ยอมรับว่าจริง อากงแชร์มาเข้าครั้งที่สองบอกว่า อากงแชร์บอกว่า thank you ที่พากันมาไหว้เยอะๆเขาดีใจมาก เพราะนั้นเนี่ย ขอค่า thank you เป็นน้ำชาดื่มหน่อย ขอบคุณ ล่าสุดพี่สะใภ้ไอรุนแรงมากลูกก็ได้นำส่งโรงพยาบาลศิริราช หมอเอ็กซเรย์ปอดก็บอกว่า ปอดเปิดหมดแล้วและเสียชีวิตลงในวันที่11 พฤษภาคม 2545 รวมอายุได้57 ปี หลังจากเสียชีวิต1 ชั่วโมงรูปร่างผิวพรรณพี่สะใภ้ก็กลับกลายเป็นปกติ เหมือนตอนมีชีวิตอยู่ ลักษณะผอมดำแก่ไม่มีราศีอย่างที่เห็นตอนป่วยนั้นได้หายไปจนหมดเลย คำถาม กรรมใดที่ทำคุณพ่อเป็นโรคมะเร็งลำไส้และต้องฆ่าตัวตาย ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้หรือไม่ อยากบอกอะไรลูกบ้าง นี่คือข้อที่หนึ่ง ญาติพี่น้องคุณพ่อต้องตายด้วย นี่ข้อสองนะ ญาติพี่น้องของคุณพ่อต้องตายด้วย โรคมะเร็งทั้งตระกูล เป็นเพราะเหตุใดคะ3ข้อ3เสียงที่ทุกคนได้ยินในบ้านลูกมาตลอดหลายสิบปีรวมทั้งชายชุดขาวที่คุณยายเห็น หญิงชุดดำที่แฝดคนน้องเห็นในกระจก ชายชุดขาวกับหญิงชุดดำนะคืออะไรกันแน่ ข้อที่4บ้านลูกเป็นศูนย์รวมพวกจิตวิญญาณสัมภเวสีหรือไม่ ลูกควรรื้อบ้านออกแล้วไปปลูกที่ใหม่ตามที่สินแสบอกหรือเปล่าคะ ข้อ5ทำไมพี่สะใภ้ของลูกจึงล้มเหลวในการครองเรือน พี่สะใภ้ตายแล้วไปไหน เขายังโกรธแค้นพี่ชายอยู่หรือไม่คะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่มีข้อความใดฝากถึงลูกบ้าง ข้อที่6กรรมใดทำให้พี่สะใภ้ต้องเสียชีวิตด้วยอาการดังที่กล่าวมาแล้ว มีผีเข้าสิงอยู่ในร่างพี่สะใภ้จริงหรือไม่ และกลิ่นเหม็นและชายที่ชะโงกหน้ามามองนั้นคืออะไรคะ ผีที่ชื่ออากงแชนั้นมีจริงหรือไม่ คือใคร มีความเป็นมาอย่างไรคะ ข้อ7คุณยายลูกตายแล้วไปไหนคะ ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือไม่ อยากฝากข้อความใดถึงลูกบ้าง ข้อ8คุณแม่ลูกทำกรรมใดมาจึงสุขภาพไม่ดี และเวียนศีรษะมึนงงมาตลอด30 ปี จะแก้ไขได้อย่างไรคะ ข้อ9ตอนลูกยังเด็กเคยพลั้งไปฆ่าแมว2 ตัวโดยไม่เจตนา ครั้งที่หนึ่งเตะ ตกบันไดเพราะความรำคาญ <laughs> ครั้งที่สองลูกจับมันใส่กระสอบมัดไว้หลวมๆกะจะปล่อยแต่ยังไม่ทันเนื่องจากข้างล่างเป็นบ่อน้ำมันจึงดิ้นจนตกลงไปในบ่อน้ำตายเอง แมว2 ตัวนั้นเคยทำกรรมใดร่วมกับลูกมาหรือไม่ ลูกจะบาปมากไหมคะ จะมีผลกรรมอย่างไร ควรแก้ไขอย่างไรดีคะ ลูกปวดเมื่อยตามตัวโดยเฉพาะที่ขาเป็นเพราะกรรมนี้หรือไม่ หรือเพราะกรรมใด ควรทำอย่างไรคะ จ้ะ ข้อ10ลูกสาวของพี่สาวคนที่สอง เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือด อายุ12 ขวบ เขาทำกรรมใดมาคะ ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่อุทิศได้ให้หรือไม่ ฝากข้อความใดถึงแม่เขาบ้างคะ ข้อ11ลูกอยากเปิดกิจการเป็นของตัวเองอยากมีเงินมาทำบุญมากๆลูกอยากรู้ว่าทำไมบางคนหยิบจับอะไรก็รวยเอารวยเอาแต่ทำไมบางคนทำอะไรแล้วก็เจ๊ง ควรเลือกอาชีพอย่างไรให้รวยคะ ข้อ12คุณแม่ ตัวลูก พี่สาวคนที่สอง และบุตรชายทั้ง3 คน เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะเป็นอย่างไรคะ บุตรชายทั้ง3 คนของลูกควรอยู่ทางโลกหรือบวชอยู่ทางธรรมดีคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ คุณพ่อเป็นมะเร็งลำไส้และฆ่าตัวตาย แล้วกรรมในอดีตพ่อเคยเป็นเจ้าเมืองของเมืองเมืองหนึ่งในหลายกัปที่ผ่านมา ได้ทำการตัดสินความหลายอย่างและประหารชีวิตผู้ต้องโทษโดยการตัดคอบ้าง ให้กินยาพิษบ้าง อีกทั้งบางครั้งก็ต้องออกรบปราบปรามพวกกบฏบ้าง กลุ่มโจรผู้คอยปล้นสะดมชาวบ้านบ้างจึงทำให้ต้องฆ่าคนเป็นอันมาก มาในชาตินี้ก็เป็นเศษกรรมแล้วภายหลังจากใช้กรรมมามากแล้ว แต่ก็ยังมีบุญที่ทำไว้ทั้งอดีตและปัจจุบันในพระพุทธศาสนาที่อุ้มไว้จึงยังไม่ไปอบาย แต่ไปเป็นภูมิเทวาอยู่ในบ้านนั่นเอง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วแต่ยังไม่ไปเกิดยังอยู่ที่บ้านแล้วก็มีสภาพดีกว่าเก่าเยอะ ท่านยังรักและผูกพันห่วงลูกหลานทุกคนอีกไม่ช้าท่านก็จะพ้นกรรมแล้วก็จะไปแล้วล่ะ ถ้าหากท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้ท่านบ่อยๆจ้า ท่านยังฝากบอกมาว่าลูกหลานทุกคนไม่ต้องมาหวาดกลัวท่าน ญาติพี่น้องคุณพ่อล้วนตายด้วยโรคมะเร็งเพราะทุกคนมีกรรมปาณาติบาตเป็นของตัว ซึ่งแตกต่างกันออกไปเช่นบางคนฆ่าคนตายบ้างฆ่าสัตว์บ้างเป็นอาจิน ได้มาเกิดเป็นญาติพี่น้องกันเพราะเสมอกันด้วยกรรมจึงดึงดูดมาเกิดร่วมตระกูลกันจ้า ชายชุดขาวดูให้ดีนะลูกนะ ที่คุณยายเห็นก็คือ คุณพ่อ ของลูก พยายามที่จะมาทักทายยาย ไปดูที่ต้นมะพร้าวนะลูก จึงมาให้เห็น ส่วนหญิงชุดดำที่แฝดคนน้องเห็นในกระจกก็คือคุณยาย ที่ตายแล้วมาให้เห็น แต่ดูสาวขึ้น เพราะบุญที่อุทิศให้ ท่านตายแล้วก็เป็นภูมิเทวา อยู่ที่บ้านนั่นเอง เหตุที่เห็นได้เฉพาะในกระจกเพราะเขาบันดาลเรื่องอธิษฐานให้เห็นได้เฉพาะในกระจก เพราะเมื่อหันกลับมาก็มองไม่เห็น เสียงที่ทุกคนได้ยินในบ้านตลอดหลายสิบปีก็คือ เสียงของคุณพ่อและคุณยายที่ตายไปแล้วท่านยังอาศัยอยู่ในบ้าน ได้ทักทายเพื่อให้ลูกหลานรู้ว่าท่านทั้งสองยังอยู่ในบ้าน บ้านของลูกยังไม่ถึงกับเป็นจุดศูนย์รวมของวิญญาณ เป็นแต่เพียงว่ายังมีกายลีของพ่อกับยายอาศัยอยู่เท่านั้นแหละจึงไม่จำเป็นจะต้องลื้อออกไปเพื่อปลูกใหม่ อบอุ่นที่ออกจะตายไปเพราะท่านยังอยู่ใกล้เรา ด้วยรักและผูกพัน พี่สะใภ้ล้มเหลวในการครองเรือนเพราะมีเศษกรรมการมีเจ้าชู้ในอดีตติดตามมาส่งผลในลักษณะเดียวกับที่ตัวเองโดน พี่สะใภ้ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาอยู่ที่จอมปลวกเดียวกับภูมิเทวาในที่ดิน ของพี่สาวคนโตคือเอาคงแชร์เนี่ย เขายังมีจิตผูกโกรธพี่ชายอยู่ให้พี่ชายรีบไปขอขมาซะนะจ๊ะ ได้รับบุญที่ลูกที่ไปให้จึงทำให้มีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม โดยไม่ได้เป็นบริวารของภูมิเทวาจีนแล้วก็ดีใจมากและฝากขอบคุณมาด้วยจ้า รีบไปให้พี่ชายไปขอเข้ามาเขานะลูกนะ เขายังอยู่ตรงนั้นอยู่นะ ที่พี่สะใภ้เสียชีวิตด้วยอาการดังกล่าวเพราะกรรมในอดีตเคยนับถือทรงเจ้าข้าผี แล้วก็ได้จ้างหมอผีให้ใช้ผีไปทำร้ายคนที่ตนเองเกลียด จนเขาถูกพวกกายละเอียดเบียดเบียนจะมีอาการทางประสาทต่างๆเช่น ไม่ยอมอาบน้ำบ้างถ่ายอุจจาระปัสสาวะเลอะเทอะตัวเป็นตุ่มๆเต็มไปหมดดังนั้นเมื่อกรรมส่งผล พี่สะใภ้จึงเจอกับเขาบ้างในชาตินี้จ้า ส่วนผีอากงแชร์คือ ผู้ที่ถูกฆ่าตายและกายละเอียดเป็นผีระหกระเหินมาอาศัยจอมปลวกนี้อยู่ กลิ่นเหม็นและชายที่ชะโงกหน้ามามองก็คือผีอากงแชร์นั่นเอง มาเบียดเบียนพี่สะใภ้คือไม่ให้เห็นทำให้ตกอกตกใจ เพราะวิบากกรรมในอดีตดังกล่าวมาส่งผล คุณแม่ลูกมึนงงสุขภาพไม่ดีมา30 ปีเพราะกรรมในอดีต เวลาฆ่าสัตว์ทำอาหารก็มักจะทุบหัวสัตว์เป็นประจำเช่นทุบหัวปลาเป็นต้น ในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมเหมือนชาตินี้แหละจ้า จะแก้ไขก็ต้องให้ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเยอะๆแล้วก็ทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา อุทิศไปให้คู่กรรมบ่อยๆหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ลูกตอนเป็นเด็กเคยฆ่าแมวตายไป2 ตัวโดยไม่เจตนา จะทำให้วิบากกรรมอ่อนลงมาเช่นอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ อย่างใดอย่างหนึ่งในอนาคตแต่จะถึงตายหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า มีวิบากกรรมอื่นมาเสริมหรือไม่แต่ถ้ามีบุญอื่นมาตัดรอนไว้ก็จะทำให้ไม่ถึงตายจ้า จะแก้ไขลูกก็ต้องสั่งสมบุญทุกบุญในปัจจุบันให้มากๆแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้คู่กรรมแต่ถ้าปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงพระธรรมกายก็จะหลุดได้ ลูกปวดเมื่อยตามตัวโดยเฉพาะที่ขาเพราะกรรมในอดีตผูกล่ามสัตว์ตามมาส่งผลไม่ใช่กรรมฆ่าแมวตายโดยไม่เจตนาในปัจจุบัน จะแก้ไขก็ต้องปล่อยสัตว์ปล่อยปลายชีวิตสัตว์เป็นทานในทำนองเดียวกันจ้า ผูกล่ามสัตว์สัตว์มันยืนตรงนั้นมันก็เมื่อยมัน ลูกสาวของพี่สาวคนที่สองเสียชีวิตด้วยมะเร็งในเม็ดเลือดเพราะกรรมในอดีตเคยเอายาพิษไปใส่บ่อปลาเพื่อนบ้าน ด้วยความโกรธจึงทำให้ปลาเขาตายทั้งบ่อ ตามมาส่งผลตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่แล้วจ้า บางคนจับงานอะไรแล้วรวยเพราะมีทานบารมีในอดีตแต่บางคนจับอะไรแล้วเจ๊งเพราะขาดทานบารมีมาหล่อเลี้ยง ให้ลูกสั่งสมบุญทุกบุญแล้วอธิษฐานจิตบ่อยๆให้บุญบันดาลให้ได้สบช่องในการประกอบธุรกิจ ที่เป็นสัมมาชีวะให้ได้สักวันหนึ่งเมื่อบุญส่งผลก็จะสมปรารถนาจ้า คุณแม่ตัวลูกพี่สาวคนที่สองและบุตรชายทั้ง3 คน เคยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน เพราะทำบุญตามอารมณ์บ้างเต็มกำลังบ้างไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้เร่งสร้างบุญทั้งบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า